สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 ค่ะหน้าที่ 9 นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 มีไข่ไก่ใช่ไหมคะเขาให้รูปไข่ไก่มา แล้วพร้อมบอกว่า4คูณ6 4คูณ6มาจากไหน ก็มาจากไข่ไก่4แพ็คนะคะ ไข่ไก่4แพ็ค แพ็คละกี่ลูกคะ แพ็คละ6ฟองนะคะเรียกเป็นฟองนะคะ ไข่ไก่4แพ็ค แพ็คละ6ฟองก็4คูณ6เท่ากับ24เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการหารมันมีความสัมพันธ์อะไรกับ การคูณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การหาร เมื่อคาบที่แล้วนะคะครูเบนบอกไปแล้วนะคะ นี่คือเครื่องหมายการหารนะคะ24 หารด้วย6เวลาเราหารเราต้องใช้ อะไรคะ ใช้ 6 ใช้สูตรคูณแม่ 6 เราต้องใช้สูตรคูณนะคะในการหาร6 คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ24 6คูณกับอะไรคะ ดูได้จากข้างบนค่ะ โดยไม่ต้องดูจาก สูตรคูณนะคะเขามีมาให้เราแล้วนะคะ6คูณกับอะไรคะที่ได้เท่ากับ24ก็6คูณกับอะไรคะ6คูณกับ4จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ ตัวหารคูณกับผลลัพธ์จะได้ตัวตั้ง ใช่ไหมคะเห็นไหม6คูณ4ได้เท่ากับ24 24หาร6ก็ได้เท่ากับ4นั่นเองนะคะต่อไปค่ะเราใช้สูตรคูณแม่อะไรคะเราใช้สูตรคูณแม่4ใช่ไหมคะ24หาร4เราใช้สูตรคูณแม่4 24เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวหาร4คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ24 4คูณกับอะไรคะ4คูณกับ6ใช่ไหมคะ6คูณ4ได้เท่ากับ24หรือ24หาร4ก็ได้เท่ากับ6นี่นะคะนักเรียนจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์นะคะของการคูณและการหาร การหารนะคะเราต้องใช้การคูณนะคะช่วยในการหาคำตอบนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่2กับข้อที่3นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองค่ะ นะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่10ค่ะในหน้าที่10นะคะเดี๋ยวครูเบนจะทำใน ข้อที่3นะคะ เดี๋ยวครูเบนจะทำในข้อที่3ให้นักเรียนดูนะคะ ข้อที่3ของเรานะคะ5คูณ6 5 6เท่ากับ30นะคะหรือ6คูณ5ก็ได้เท่ากับ30อันดับแรกนะคะเขาให้หาตัว ตั้งแล้วก็หาตัวหารใช่ไหมคะ โดยเอาคำตอบจากไหนคะเมื่อกี้ที่เราทำแล้วคำตอบจากข้างบนนะคะ คำตอบจากข้างบนนี้นะคะที่ครูเบนเอาดินสอวงไว้นะคะ นะคะ เรา คืออะไรคะ เราหาตัวตั้งตัวตั้งของเราก็คืออะไรคะ ก็คือ30 30หารด้วยกับอะไรคะจึงได้เท่ากับ5หรือ5คูณกับอะไรคะที่ได้เท่ากับ30ก็5คูณกับอะไรคะ5คูณกับ6แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือผลลัพธ์การคูณก็คือ30 6คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ30คะก็6คูณกับ5ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะเดี๋ยวคุณจะทำให้อีกหนึ่งข้อนะคะในข้อที่6นะคะ ข้อที่6ค่ะเขาไม่ให้อะไรมาคะเขาไม่ให้ผลลัพธ์มา เราหาค่ะ9คูณ6หรือ6คูณ5ได้เท่าไหร่คะเดี๋ยวเราท่องสูตรคูณนะคะเราจะท่องสูตรคูณแม่9หรือแม่6ดีเดี๋ยวครูเบนเลือกก็แล้วกันนะคะครูเบนจะเลือกแม่9นะคะ เดี๋ยวเราท่องสูตรคูณแม่9พร้อมกันนะคะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54นะคะ เราก็ใส่คำตอบลงไปนะคะ9คูณ6ได้54เราได้ตัวตั้งออกมาแล้วก็คือ54แล้วก็54ใส่ไว้ข้างล่างด้วยนะคะ6คูณกับอะไรนะคะที่ได้เท่ากับ54ก็6คูณกับอะไรคะ6คูณกับ9แล้ว6คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ54คะก็6คูณกับ9เหมือนกัน นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะในหน้าที่10นะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูค่ะ นะคะต่อไปเรามาดูในหน้าที่11ค่ะในหน้าที่11เขาให้หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเรามาดูค่ะ เหมือนกับที่ครูเบนสอนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ข้อที่2นะคะข้อที่1เป็นตัวอย่างนะคะเขาทำให้ดูแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูข้อที่2ค่ะข้อที่2 15หาร5เวลาเราหาผลหารเราใช้สูตรคูณไม่อะไรคะ เราใช้สูตรคูณไม่5เห็นไหมคะ เขาเอาสูตรคูณมาตั้งให้เราแล้วนะคะเราไม่ต้องดูหลังสมุด5คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ15 5คูณกับอะไรคะที่ได้เท่ากับ15 5คูณกับ3ดังนั้น5คูณ3เท่ากับ15ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือเท่ากับอะไรคะก็คือเท่ากับ3ไม่ยากนะคะส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองค่ะ นะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดในหน้าที่12ค่ะหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะในหน้าที่12ให้หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเมื่อกี้แต่หน้านี้เขาจะไม่ให้สูตรคูณมาเราก็ใช้สูตรคูณหลังสมุดนะคะหรือถ้าใครนะคะคล่องสูตรคูณแล้วก็สามารถท่องได้นะคะเดี๋ยวครูเบนจะทำตัวอย่างนะคะทั้งแบบดูแล้วก็แบบท่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในข้อที่1ค่ะ ข้อที่1ของเรานะคะ18หารด้วย9เวลาเราหา คำตอบนะคะการคูณครูเบนบอกว่าเราต้องใช้การหารใช่ไหมคะเราต้องใช้การคูณสูตรคูณในการหา เดี๋ยวเรามาดูค่ะ18เป็นตัวตั้ง9เป็นตัวหารเรามาดูค่ะ9เราใช้สูตรคูณแม่อะไรคะเราใช้สูตรคูณแม่9นะคะนักเรียนเห็นไหมเอ่ย นะคะ ดูนะคะเราใช้สูตรคูณแม่9เนี่ยนี่คือแม่9นะคะในการ หาคำตอบ9คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ18ดูที่แม่9ค่ะแล้วไปดูที่ ผลคูณนี่คือผลคูณนี่คือ18แล้วก็เรามองไปค่ะทางด้านซ้ายมือของนักเรียน9คูณกับอะไรคะที่มันได้เท่ากับ18 9คูณกับ2นั่นเองนะคะ9คูณกับ2นักเรียนก็ใส่2ไปนะคะ9คูณ2เท่ากับ18ดังนั้น18หาร9ก็ได้เท่ากับ2นักเรียนสามารถดูได้เลยนะคะว่านักเรียนหาคำตอบถูกไหมโดยการนักเรียนดูเลยค่ะให้เอาอะไรคะ ตัวหารคูณกับผลลัพธ์ดูคูณกันแล้วมันต้องได้เท่ากับตัวตั้ง9คูณ2จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ18ถ้าคูณกันแล้วมันไม่ได้เท่ากับตัวตั้งแปลว่านักเรียนหารผิดนะคะหรือดูสูตรคูณผิด เดี๋ยว เรามา หาคำตอบโดยการท่องบ้างนะคะไม่ดูตารางสูตรคูณ ในข้อที่2ค่ะ ในข้อที่2นะคะ ในข้อที่2ของเรานะคะก็คือ24หารด้วย6นะคะ24หารด้วย6เราจะใช้สูตรคูณแม่อะไรคะ เราจะใช้สูตรคูณแม่6นะคะในการ หาคำตอบนั่นเองนะคะ6คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ24โดยให้นักเรียนท่องแม่6นะคะ ท่องไปนะคะจนกว่าจะเจอ24เดี๋ยวคุณจะท่องให้ดูนะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ครูเบนก็เจอแล้วนะคะ6 6คูณอะไรคะที่ครูเบนท่องเมื่อกี้ก็6คูณ4ใช่ไหมคะ6 4 24ดังนั้น24หาร6ก็ได้เท่ากับ4นั่นเองนะคะเห็นไหม6 4 24นี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูนะคะถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ท่องสูตรคูณได้แม่นยำหรือคล่องแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้เลยนะคะโดยไม่ต้องดูสูตรคูณหลังสมุดอีกนะคะ การที่นักเรียนนะคะท่องสูตรคูณได้นะคะ ดีมากๆนะคะเวลานักเรียนสอบนักเรียนก็สามารถทำได้เลยนะคะ เรามาดูงานของเราวันนี้นะคะว่านักเรียนต้องส่งครูเบนกี่หน้านะคะ งานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้มี4หน้าด้วยกันค่ะ ก็คือในหน้าที่9นะคะก็คือหน้านี้ในหน้าที่9หน้าที่10ค่ะ ในหน้าที่11นะคะแล้วก็ หน้าสุดท้ายก็คือในหน้าที่12นะคะครูเบนทำให้ดูแล้ว2ข้อยังอีก3ข้อนักเรียนทำเองนะคะ งานนะคะมี4หน้าด้วยกันนะคะทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะทยอยตรวจให้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ